ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง พุทธศาสนิกชนในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญในพิธีถวายมหาสังฆทาน 88 รูป ฉลองครบรอบ 8 ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูอุดมสุวรรณสถิต เจ้าคณะอำเภอเขาชัยสน เจ้าอาวาสวัดสุวรรณประดิษฐาราม เป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร Karen Lam และกัลยาณมิตรKhoo Wei Kwan เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนภาคบ่ายคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์และได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรสิริภาทองนุ่น กัลยาณมิตรฮิรีแปง และกัลยาณมิตรออนอนงคงไข่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรดวงตาวิมลคุณารักษ์ กัลยาณมิตรมาริสาอินทราเทพ และกัลยาณมิตรเยาวภาบรรนางกูล เป็นประธานกล่าวคำถวายค่ะ ส่วนกัลยาณมิตรเบญจมาศลิ่มพานิชเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 88 รูป ทั้งยังน้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยค่ะ และสำหรับพิธีถวายมหาสังฆทาน 88 รูป จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 8 ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงแห่งนี้ นอกจากจะจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังรองรับสาธุชนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่ปลูกฝังศีลธรรมแก่เด็กและเยาวชน เป็นบุญยสถานรองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี ทั้งยังเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ เพื่อที่จะรองรับกิจกรรมงานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาค่ะ